นะคะ เกี่ยวกับการเดินทางนะสองจิตสองใจเกี่ยวกับการเดินทางหรือรถยนต์นะคะ ตัดสินใจ เกี่ยวกับเรื่องงานด้วยนะคะ โอเค การงานก็ถือว่าดีนะเนี่ยมีดวงงานจะเยอะนะคะแต่ว่า นะคะ ช่วงนี้อาจจะเครียดเรื่องงานด้วยนะ เครียดเรื่องงานเครียดเรื่องการเดินทาง งานหนัก งานหนักมาก7 8 9โอ้โหไพ่จบสวยนะคะวันพฤหัส ไพ่จักรพรรดิมานะคะใบที่10ถือว่าดีมากนะคะ ช่วงนี้คนรักคู่ครองนะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินหรือ นะคะหรือการเงินของคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยนะคะถ้ามีปัญหากันนะคะช่วงนี้ถ้าหันหลังคุยกันก็จะเกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของการเงิน ค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะระวัง นะคะหันหลังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรือไม่เข้าใจกันนะคะมีเรื่องขัดแย้งกันโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับคนโสดนะวันพฤหัสนะคะจะได้เจอคนที่นะคะทำงานเกี่ยวกับการเงินหรือการลงทุนจ้ะ นะ สำหรับในเรื่องของการงานยังถือว่าดีค่ะนะคะเรื่องเงินก็ถือว่าดีค่ะการเงินจะดีขึ้นภายใน7วันนี้นะคะถ้ามีปัญหาในเรื่องของการเงินก็จะแก้ปัญหาได้หรือการเงินของคุณจะดีขึ้นงานด้วยเช่นกันถ้ามีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะก็ถือว่า7วันนี้นะคะคุณจะได้งานใหญ่ได้เงินนะคะ ได้ลูกค้ารายใหญ่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการถ้าทำงานแบบมียศมีตำแหน่งก็จะมีเจ้านายดีนะคะหรือว่ามีผู้ใหญ่คอย support อยู่หรือว่าตัวคุณเองจะทำงานเข้าตาผู้บังคับบัญชาหรือว่าหัวหน้างานแต่ว่าตัวคุณเองนะคะก็นะคะห้ามคิดมากในเรื่องของสายงานเช่นกันอย่าเลือกงานนะคะระวังในเรื่องของการปวดหัวปวดตาแน่นหน้าอกหายใจติดขัดเรื่องสุขภาพ ส่วนโชคลาภนะคะรถยนต์ที่คุณนั่งเป็นสื่อนำโชคนะคะ271 2711นะคะสีเสริมดวงช่วงนี้ให้ใส่น้ำเงินเข้มค่ะนะคะตำแหน่งบ้านดีนะคะเจ้าที่เจ้าทางดีนะคะช่วงนี้จิตใจคุณก็รู้สึกว่านะคะเป็นคนที่ มีความสุข รู้จักมีพลังบวกขึ้นมีความสุขในจิตใจนะคะมีความสุขกับการกินด้วยหรือเปล่านะคะคนวันพฤหัสช่วงนี้จะกินจะแสวงหาเดินสายกินหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการกินด้วยนะคะระวังความเครียดนะคะ2วันแรกก็คือวันที่8และวันที่9วันที่10มีเกณฑ์ได้เดินทางเกี่ยวกับหน้าที่การงานงานเร่งงานด่วนวันที่11 12หน้าที่การงานดีนะคะ มีคนสนับสนุนจะมีโอกาส ได้เงินได้ทองนะคะใครคิดจะทำบ้านตกแต่งบ้านซื้อบ้านถือว่าผ่านนะคะถ้าใครจะซื้อบ้านทำเรื่องกู้เรื่องยืมก็ถือว่าผ่านนะคะ13 14หน้าที่การงานการเงินถือว่าโอเคมั่นคงนะคะเหนื่อยหน่อยนะงานเนี่ยนะคะแต่ว่าเงินดีก็ไม่เป็นไรนะคะสรุปแล้วถ้าใครคิดจะ ทำงานมีเป้าหมายเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆหรืองานใหญ่เนี่ยสำเร็จภายใน7วันนี้แหละนะทำบุญเสริมดวงนะคะทำบุญกับสัตว์ใหญ่นะสุขภาพระวังในเรื่องสายตาและไมเกรนค่ะโอเคทุกอย่างก็ถือว่าไพ่โอเคเลยนะคะไพ่ดีมากนะคะเพราะจักรพรรดิมาใบที่ 10เนี่ยถือว่าอนาคตจะสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินและการอุปถัมภ์การช่วยเหลือการ support นะคะความรักก็ถือว่าถ้าคนมีคู่เนี่ย ไม่ค่อยดีนะคะระวังคำพูดนะคะ แล้วก็สุกับคนรักนะคะระวังคำพูดนะแล้วก็ สำหรับคนโสดเนี่ยจะได้พบได้เจอคนที่โปรไฟล์ดีหรือเป็นคนที่เก็บเงินเก่งหรือทำงานทำธุรกิจเกี่ยวกับการเงินนะคะ